มาต่อที่ EP ที่2นะครับโอเคนะครับ EP ที่2นี่ผมจะมาพูดถึงเรื่อง Gen 2 เรื่องของการทำงานของปุ่ม มีสมาชิกในห้องกลุ่มเพื่อนกันทุกที่สอบถามมาบอกว่าเนี่ย Gen 2เนี่ย มันชอบกดคีย์ค้างมากเลย เพื่อนผมเอาไปถึงเวลาก็ต้องมาให้ผมเนี่ยผมเลยได้ใช้ฟรีบางคนก็บอกเนี่ยกดคีย์ค้างไปปุ่มห้องคนอื่นไปค้างนู่นค้างนี่ห้องอื่นเขาจะรำคาญนะครับ จริงๆมันไม่มีอะไรมากนะครับ <laughs> ต้องผมบอกก่อนว่ามันไม่มีอะไรมากนะครับที่ทำไมมันถึงได้คีย์ค้างเนี่ยวันนี้ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับก็คือผมต้องบอกก็คือบางคนเนี่ยก็คือบอกว่าเนี่ยพอเอาไปเนี่ยเพื่อนผมนะเล่าให้ผมฟังนะครับว่าเพื่อนผมเนี่ยไปซื้อ Gen 2 มากดคีย์ค้างไปกลุ่มมึนแล้วบอกเล่นยากมากเลยเนี่ยสรุปแล้วก็ต้องมาให้ผมผมเอามาใช้ได้แล้วผมก็เลยบอกวิธีการเขาว่าทำยังไงนะครับแล้วก็พี่บางคนก็บอกว่าเนี่ยตั้งลง Cellular เวอร์ชันนู้นคีย์คงคีย์ค้างที่จริงมันไม่มีอะไรมากโอเคเดี๋ยวผมมาบอกเลยไม่ต้องเป็นการเสียเวลานะ EP ที่2นะสำหรับ Gen 2นะครับคือปกติเนี่ย Gen 2 มันเป็นเหมือน Walkie Talkie ที่นะครับที่เป็นเรื่องของคล้ายๆ POC สำหรับในการใช้หน่วยงานกู้ภัยคุยกันในระบบ Zello และ TS3 และก็ True Push to Talk นะครับGen 2 เนี่ย ปุ่มคีย์ข้างที่เขียนว่า PTT ตรงนี้ครับเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย มันใช้สำหรับ Push to Talk เครื่องของ Gen 2 ที่ผลิตมาจากโรงงานบริษัท True เท่านั้นนะครับ ถ้าท่านอยากจะไปให้มันกดคีย์ข้างในระบบ Zello หรือ TS3 ด้วยท่านก็ต้องไปส่งไปทำการแก้คีย์ตรงนี้นะครับอันนี้ผมไม่แนะนำผมไม่ทราบเรื่องของการกดคีย์ข้างตรงนี้นะผมทำไม่เป็นผมก็เลยบอกว่ามันจะใช้ในเรื่องของตัวของ True Push to Talk เท่านั้นในของ Zello จะกดคีย์ไม่ได้ครับกดไม่ได้ปุ๊บถ้ากดปุ๊บมันจะเด้งไปที่ตัว Gen 2 เลยนะครับเป็นเรื่องของ True Push to Talk เลยนะครับแล้วก็มีวิธีการตั้งคือบางคนก็มาตั้งปุ่มนี้ในการกดคีย์ SOS นะครับปุ่มฉุกเฉินนะกด LS นะครับปุ่มที่1แล้วนะครับปุ่มที่1แล้วที่การตั้ง LS บางคนก็มาตั้งปุ่มตรงนี้ปุ่ม CH ปุ่มตัวนี้ CH เป็นการกดคีย์บางคนก็มาตั้งปุ่มเครื่องหมายลบเป็นการกดคีย์ บางคนก็มาตั้งปุ่มเครื่องหมายบวกเป็นการกดคีย์อันนี้ผมไม่แนะ ไม่บอกวิธีการละกันเพราะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าการตั้งกดคีย์ยังไงบางคนก็มาตั้งหมายเลข1เป็นช่องหนึ่ง กดตั้งหมายเลข2เป็นกดคีย์ช่องหนึ่งกดหมายเลข3เป็นกดคีย์มันมี9ปุ่ม บางคนก็ใช้ปุ่มนี้ปุ่มโทรออกนะครับแล้วแต่คนจะใช้นะครับ ผมบอกก่อนว่าปุ่มตรงเนี้ย ไม่ค่อยมีผลอะไรเพราะท่านลองสังเกตดีว่า มันเรียบ มันเรียบไปกับ ตัวเนื้อหนังหรือกระเป๋าเรา การสัมผัสปุ่มมันก็จะเลยจะน้อยนะครับ บางคนเนี่ยอยากเท่ไงผมต้องบอกว่าอยากเท่กดคีย์ข้างไว้กดตึ้งแล้วก็พูด1 2 3 4 5พูดกับกลุ่มกดคีย์ตรงนี้ไว้กดคีย์ตรงนี้ไว้หรือกดคีย์ตรงนี้นะครับการเท่มันมีผลนะคือเมื่อท่านเอาไปเข้าในกระเป๋ากางเกงอ่ะท่านเห็นไหมครับว่ามันมีความนูนของมันตัวนี้อยู่เนี่ยมันมีความนูนอยู่ไอ้ตัวนี้มันก็มีความนูนอยู่เมื่อใส่ในกระเป๋าเสื้ออาจจะไม่โดนแต่ถ้าท่านก้มไปมากแตะสัมผัสปุ๊บมันกดคีย์เลย ความลับที่ท่านกำลังคุยกับเพื่อนอยู่หรือท่านคุยกับภรรยาท่านอยู่หรือท่านคุยกับกิ๊กเกิ๊กท่านอยู่ มันก็จะกดคีย์ได้ยินเสียงไปหมดเลยนะครับเพราะอะไรเพราะมันมีความนูนของปุ่มมันทำปุ่มมาเพื่อให้เรากดง่ายไง กดตรงนี้ง่ายนะกดง่ายแต่มันจะเป็นข้อเสียคือ มันจะกดคีย์เองถ้ายิ่งใส่กระเป๋ากางเกงถ้าใส่ไปในกระเป๋ากางเกงโอ้โหเดี๋ยวนั่งลุกนั่งโดนตัวเนี้ยกดคีย์เองเลยนะครับผมแนะนำนะ การเท่เก็บไปก่อนครับ เพราะเพื่อนจะด่าท่าน <laughs> เพื่อนจะด่าท่านว่าท่านเนี่ยกดคีย์อะไรมามีเสียงเข้าแล้วมันจะกดคีย์ทั้งวันเพราะผมจากประสบการณ์ที่ใช้ Gen 2มาเนี่ยมีอยู่3เครื่องเนี่ยมีอยู่3เครื่องเนี่ยในบ้านเนี่ยที่ผมใช้เนี่ย แล้วผมก็เจอสมาชิกที่รู้จักกันเนี่ยใช้เนี่ยบอกอุ้ยกดคีย์ตลอดเลยนี่ครับมันมีความนูนไงนิดหน่อยมันก็กดคีย์แล้วเนี่ย นิดหน่อยก็ไปแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ยนิดหน่อยก็ไปแล้วบวกลบมันถึงง่ายไงมันมีความนูนนะครับผมก็เลยบอกว่าพี่ครับแนะนำนะ เก็บความเท่ไว้ก่อน เก็บเพื่อนๆพี่ในกลุ่มเขาจะได้ไม่ด่าพี่ไว้ดีกว่าพยายามจะไปตั้งกดคีย์เครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบเครื่องหมาย CH หรือเครื่องหมาย SOS เลยนะครับเวลาพี่ใส่กระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกงหรือพี่ถือโอกาสที่มือพี่จะไปโดนบางทีบางคนตั้งเป็นแบบ กดค้างเพื่อพูดก็ไม่เท่าไหร่ไงกว่าจะโดนปุ๊บมันก็ปล่อยแล้วมันไม่ได้ล็อกค้างแต่ถ้าไปตั้งสลับไปมาคราวนี้ล็อกกดปุ๊บล็อกยาวเลยมันก็แดงตลอดนะครับโอเค ผมถึงบอกว่าอ่ะพี่ลบไปให้หมดเลยปุ่มพวกนี้ไม่ต้องใช้ delete ไปหมดเลยนะครับพี่นะครับพี่ใช้ปุ่มตรงเนี้ยเวลาเราตั้ง set Zello ครับ set Zello ปกตินะครับเวลาเราตั้งแอปเข้าไปใน Gen 2 แล้วปุ่มตรงนี้ก็คือปุ่มกดคีย์ของมันเนี่ยปุ่มกดคีย์ของมันนะครับปุ่มกดคีย์ของมันนะปุ๊บเมื่อท่านตั้งค่าเมาส์เข้าไปแล้วเนี่ยเมาส์ที่วิ่งอยู่เนี่ยวิ่งอยู่เนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่า ท่านพกใส่ในกระเป๋านะครับพกใส่ในกระเป๋าหรือเป๋ากางเกงนะครับ อ่ะนี่คือปุ่มกดคีย์มันนะ ถ้าไม่มีเมาส์ถ้าไม่มีเมาส์เกิดขึ้นมาเนี่ยมันปุ่มตัวนี้มันกดได้เลยแต่มีการเราตั้งค่าเมาส์ขึ้นมาเป็นลูกศรพวกนี้กดยังไงก็ไม่ไปครับเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยผมไม่ได้ตั้งกดค่าคีย์เมาส์ผมตั้งเสียงยังไงก็ไม่ล็อกครับเห็นไหม ยังไงก็ไม่ล็อกคีย์ครับยังไงก็ไม่ล็อกคีย์ครับยังไงก็ไม่ต้องไปกดหาห้องเพื่อนนะครับนี่เนี่ยกดยังไงใส่กระเป๋าไงก็ไม่มีสิทธิ์โดนครับนะเพราะผมบอกหลายคนแล้วทุกคนบอกเออจริงครับจริงเนี่ยยังไงเพราะ ท่านสังเกตว่าปุ่มสี่เหลี่ยมตรงเนี้ยตรงกลางเนี่ย นี่นะไม่ใช่ปุ่มสีขาวสี่อันนี้นะที่ลูกศรเนี่ยปุ่มตรงกลางเนี่ยมันบุ๋มลงไปมันไม่มีความนูนมาอยู่ในกรอบของลูกศรเนี่ยยังไงก็ไม่โดนครับกดยังไงก็ไม่โดนนอกจากว่าท่านมีเหรียญอยู่เนี่ยมันมาแตะมันก็โดนครับแต่ก็ยากมากแต่ปุ่มพวกนี้เวลากด ตั้งค่าสลับไปมาแล้วเรียบร้อยครับโดนทุกรายครับเนี่ยโอเคถามว่าปุ่มตรงนี้ก็ยังไม่กดคีย์อีกทำไงครับเมื่อเราตั้งค่าเมาส์ไปแล้วนะครับเมื่อตั้งค่าเมาส์ไปแล้วเราขยับเมาส์เวลาเราจะคุยกับเพื่อนในห้องหรือในกลุ่มของท่านนะครับถ้าเมาส์มาอยู่ตรงนี้ปุ๊บท่านขยับเข้ามาปุ๊บปุ๊บเห็นไหมกดตามผมนี่นะดูขอบสินี่นะดูลูกศรนะกดมาให้ตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับแล้วท่านก็กดคีย์ตรงกลางนะครับตึ้ง นี่ผมตั้งแบบสลับไปมาครับเห็นไหมแล้วผมก็ปล่อยแล้วผมก็พูดกับเพื่อนไป1 2 3 4 5อะไรก็ว่าไปผมเลิกผมก็กดทีนึงจบแล้วครับสะดวกสบายถ้าท่านบางคนเขาก็กดค้างไว้แล้วก็ปล่อยก็ได้ถ้าท่านบอกว่าเดี๋ยวปุ่มพังก็กดทีนึงเนี่ยก็คุยไปนะครับเห็นไหมแดงไหมก็คุยไปหนึ่งมีเสียงวิ่งสีเขียวด้วยถึงเวลาก็กดออกปุ๊บเวลาเลิกคุยกับเพื่อนในกลุ่มหรือแจ้งข่าวแจ้งเหตุในอะไรของกลุ่มของท่านท่านก็ขยับเมาส์ออกครับนี่ครับ กดไปให้ตายเถอะครับยังไงก็ไม่ลงเนี่ยผมกดแล้วนะครับยังไงก็ไม่กดคีย์ครับ นี่ครับเป็นการลดการกดคีย์ค้างบางคนบอกเครื่องไม่ดี ใช้ไม่ได้เรื่อง Gen 2ไม่ work ผมตั้งไปเนี่ยโหกดคีย์ไปหาเพื่อนเพื่อนรู้ความลับหมดเลยแล้วไปกดกวนห้องนู้นกวนห้องนี้ก็ท่านตั้งตรงนี้ไว้มันมีความนูนครับแล้วบางคนตั้งแบบไม่ได้ตั้งกดค้างเพื่อพูดนะตั้งแบบสลับไปมา กดทีนึงล็อกเลยเรียบร้อยแล้วคราวนี้มาแก้ไขเองไม่ได้ไปตั้งค่าเมาส์เองอีกไปตั้งค่าเมาส์อีกสมมติว่าตั้งตรงปุ่มเครื่องหมายบวกเป็นแบบ สลับไปมาก็คือกดทีนึงปุ๊บมันก็ล็อกแล้วก็พูดใช่ป่ะแล้วดันเนี่ยดันเอาเมาส์ไปหลบไว้นี่มองไม่เห็นเมาส์อีกถ้าท่านตั้งค่าสลับไปมาแล้วนะครับ ถ้าท่านลืมหรือแบบโอ้โหแบบลนเลยอะลนแบบว่าจะยังไงดี บางทีมากดคีย์ทีไม่หายท่านต้องเอาเมาส์มากดคีย์นะครับ กดไปหนึ่งทีเพื่อให้มันยกเลิกนะไม่งั้นเพื่อนท่านจะปิดเสียงท่านในระบบ Zello ทันทีนะผมแนะนำก่อนเลยนะครับไม่ต้องเท่ นะครับไม่ต้องเท่นะครับผมว่าการติดต่อสื่อสารปุ่มที่สำคัญดีที่สุดคือปุ่มนี้ปุ่มนี้ถ้าท่านกดคีย์เงี้ยโอ้เท่เหมือนวิทยุสื่อสารแล้วก็มาพูดตรงนี้ จริงๆเท่แต่เพื่อนท่านจะรำคาญนะถ้ามันกดคีย์ก็ไปค้างห้องเขานะครับผมแนะนำเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มเพื่อนกันทุกที่แล้วนะครับในระบบ Zello เนี่ยนะครับเนี่ยถ้าเลิกคุยก็ขยับเมาส์ออกเห็นไหมเมาส์วิ่งครับเนี่ยวิ่งเข้าบังคับเมาส์ออกปุ๊บเนี่ยกดเข้าไปเถอะเนี่ยไม่กดคีย์ครับโอเคแต่วันนี้ผมอยากจะคุยกับเพื่อนแล้วผมขยับเมาส์เข้ามานะครับกดไปสิครับกดตั้งค้างเพื่อพูดถ้าก็พูดไปเห็นไหมเนี่ยเลิกพูดก็กดออกนะครับเลิกใช้ก็ขยับเมาส์ออกยังไงก็ไม่มีการกดคีย์ไปข้างหน้าครับนี่แหละครับผมขอแนะนำตัวนี้นะของวิธีการตั้งค่าเมื่อก่อนผมความคิดผมเมื่อก่อนคือหูย ได้เครื่องมาใหม่ๆนะ Gen 2กดนี้ดีกว่าเท่ไว้ปุ่ม TTT เนี้ยมันต้องไปบอดกงบัตรคีย์ใหม่นะมันกดคีย์ไม่ได้มันใช้ได้เฉพาะ push to talk เดี๋ยวปลดปุ่มนี้นะผลแล้วผมต้องบอกนะครับว่าปุ่มเนี้ย บวกลบเนี่ยมันไม่ได้ทำมาทนมือทนเท้าของเรานะ ทนเท้านะครับก็คือว่ามันไม่ได้ทำมาเพื่อความแข็งแรงเพราะที่ผมซ่อม Gen 2มาผมเห็นปุ่มเนี้ยพังเรื่อยนะครับปุ่มนี้ก็พังปุ่มนี้ก็พัง ปุ่มนี้ก็พัง พังมาเรื่อยครับเพราะกดคีย์เดี๋ยวกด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 ทั้งวันปุ่มพังครับถามว่าทำไมปุ่มนี้ไม่พัง ปุ่มนี้ไม่พังปุ่มนี้ไม่พังเพราะปุ่มนี้เขาทำมาเพื่อทนสำหรับในการใช้งานในการไม่ว่าจะรับโทรศัพท์คุยโทรศัพท์ปรับค่าโอเคเนี่ยโอเคสมมติออกไปปุ๊บเนี่ยออกจากระบบเนี่ยอ่ะกดตรงนี้ปุ๊บอ่ะผมกดเข้ามาใหม่ผมก็ต้องกดตรงนี้นะครับเห็นไหมเข้ามาใหม่ก็ต้องกดอย่างนี้คือทุกอย่างมันถูกใช้อ่ะสมมติผมเลื่อนเมาส์ไปเลื่อนเมาส์ไปเนี่ยปุ๊บเลื่อนเมาส์ขึ้นไปข้างบนปุ๊บผมก็กดตรงกลางเหมือนเดิมเพื่อจะเข้าเมนูคือมันทำมาเพื่อสำหรับใช้ในการ ทนมือทนเท้าเรา นะครับสำหรับคนที่กดแรงเนี่ยมันทำมาปุ่มพวกนี้มันทำมาสำหรับการใช้งานอยู่แล้วแต่ปุ่มพวกนี้มันสำหรับนานๆเราปรับเสียงสักทีเพราะเราไม่ได้กดบ่อยปุ่มนี้ก็ไม่ได้กด SOS บ่อยนะครับพยายามเพราะผมมองว่า เอาออกดีกว่าอันนี้ผมแนะนำนะเอาออกผมก็แนะนำกลุ่มเพื่อนๆไป หลายคนแล้วว่าเอาออกดีกว่าแต่ถ้าท่านบอกว่า นั้นผมจะส่งไปร้านที่มีบัตรคีย์ก็มีครับร้านที่ทำการย้ายคีย์ปุ่มตัวนี้ก็มีนะแต่ผมไม่ได้รับย้ายนะผมไม่ได้รับย้ายนะครับผมไม่ได้รับย้ายนะผมไม่ได้ถึงกับขั้นต้อง ทำประมาณนั้นนะครับแต่ผมแนะนำว่าถ้าท่าน ตรงนี้ถ้าท่านย้ายมาท่านผมก็ไม่รู้ว่าใช้ Push to Talk ได้หรือเปล่านะใช้ Zello มาแล้วผมก็ไม่แน่ใจนะต้องถามท่านต้องไปสอบถามร้านเขาเองนะครับนะแต่ผมก็มองว่าผมก็เก็บปุ่มเนี้ยไว้ใช้ Push to Talk ผมปกตินะครับไอ้ส่วนตัวปุ่มของ Zello ผมก็ใช้ตรงกลาง TS3 ผมก็เหมือนกันนะครับ TS3 ผมก็ขยับเมาส์แล้วกดตรงกลางครับปุ่มตอนนี้ผมว่าสำหรับเร่งเสียงอะไรของผม SOX ผมเนี่ยปุ่ม 1 2 3 ผมก็ไว้โทรศัพท์ผมไม่ยุ่งกับมันเลยนะครับเป็นการที่ save ปุ่มแล้วก็ไม่ทำให้กดคีย์ห้องเข้าไปในห้องเพื่อนแล้วก็ไม่ทำให้กดคีย์ค้างด้วยอันนี้แนะนำเลยนะครับ EP 2สำหรับ Gen 2 นะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามดูEP ที่ 2สำหรับ ช่องเที่ยวก่อนแก่ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับไปแล้วครับมีสาระดีๆมาบอกนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บๆ